สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศยามเย็นครับพี่น้อง พิกัดก็อยู่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับพี่น้อง เดี๋ยวมาฟังเสียงธรรมชาตินะครับ หลังจาก ฝนตกใหญ่ลงมาครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงนะครับพี่น้อง พระอาทิตย์ กำลังจะลับขอบฟ้าไปแล้วครับ หลังจากฝนตกพี่น้อง เสียงกบเขียดอึ่งอ่าง เสียงแมลงต่างๆครับพี่น้องที่มาฟังนะครับ ทางนี้ด้านนี้ก็เป็น เป็นป่านะครับ เฮาก็อยู่หม่องอ่างเก็บน้ำนะครับ พุ่นเสียงอึ่ง เสียงอึ่งเสียงกบเขียด แมลงต่างๆฮ้องพี่น้อง สนั่นหวั่นไหวเลยเพิ่นได้น้ำ สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง เสียงจากธรรมชาติเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำอยู่ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนครับ บรรยากาศยามแลงเหมาะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจเด้อครับพี่น้อง พุ่นมองพุ่นนะครับ เพิ่นก็มี เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ผู้ใดอยากมาปิกนิกยามมื้อแลง อยากมาพักผ่อนกางเต็นท์นะครับ ฟังเสียงธรรมชาติแบบนี้ ก็เข้ามาติดต่อในศูนย์เพิ่นได้นะครับ เขาก็สิมีหม่องลานกางเต็นท์ให้นะครับ มื้อนี้ลุงจักรพาย่าวก็ แวะมาชมบรรยากาศนะครับ มานั่งกินข้าวแลงพี่น้อง ฟังเสียง นกเสียงกาเสียง สัตว์ต่างๆพุ่นโอ้ยสนั่นหวั่นไหวพี่น้อง คักอีหลี ก็เป็นบรรยากาศ ที่สวยงามนะครับ คุณพี่น้องฟัง เสียงธรรมชาติอีหลีครับบ่ได้ปรุงแต่งเลย สนั่นหวั่นไหวเลยครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามครับพี่น้อง ฟังเสียงธรรมชาติไปพร้อมกันครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องสำหรับ มื้อนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับนำบรรยากาศยามแลงมาให้พี่ให้น้องรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ